สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาเก็บผักกูดอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้แก้โต มากับแม่ป้ากอจ้า มื้อนี้มากับแม่ป้ากอ และกับป้าศรีนะคะ ทีมงานเก่าๆ นะคะ ไปค่ะ เพิ่นมาก่อนแล้วค่ะพี่น้อง เพิ่นมาก่อนแล้ว ฟ้าวๆ จ้า ไปก่อนเด้อจ้า ไปก่อนเด้อ มีคนมาก่อนแล้ว มันสิบ่ได้เด้อจ้าพี่น้อง ไปไปไป มาจ้าพี่น้อง มาเก็บนำกันเด้อจ้า บัดนี้ เพิ่นมาก่อนแล้ว ซาเล้งคันหนึ่งพี่น้อง สามคน เพิ่นมาก่อนแล้ว เพิ่นเก็บแล้วเด้ คือสิได้หลายเติบแล้วล่ะ ว่าแม่นมาเช้าอยู่ ยังบ่ทันเพิ่นอยู่เนาะ โอ้ย เพิ่นมาแต่เดิกอีหลี <laughs> สะออนอากาศบริสุทธิ์เด้ บรรยากาศตอนเช้าๆ พี่น้อง ดูท้องฟ้า พุ้นนะ งามคัก มาแต่เช้าแต่เดิกอีหลีได้มื้อนี้นะ มาแต่เช้ามากเลย
มาเด้อจ้าพี่น้อง มาเก็บนำกันเด้อจ้า นี่ๆๆ งามๆ พี่น้อง วิถีชีวิตอีสานบ้านนอกของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ หาอยากหากินตามป่าตามเขานี่แหละค่ะพี่น้อง กลางเว็นก็หากิน กลางคืนก็หากินเด้ค่ะ อยู่บ้านนอก อากาศร้อนแฮงๆ เพิ่นก็ลงไปหาก้านเขียด เดี๋ยวสักมื้อว่างๆ ป้าแอมสิพาลงไปก้านเขียดเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ สิพาพี่พาน้องลงท่งนายามกลางคืนไปหาก้านเขียดน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ป้าแอมอยากไปอยู่แต่ตาบ่อยากเห็นหุง แต่หากอยากไป แต่ก่อนนี่ไปอยู่ได้ค่ะ บ่ได้ไปมานานแล้ว เดี๋ยวสิลองไปจักมื้ออยู่ค่ะพี่น้อง นี่ อันนี้ก็ผักกูดนี่คนนิยมกินยามแลงพี่น้อง ป้าแอมก็เลยมาอีก <laughs> ป้าแอมมาอีกได้มื้อนี้ พาพี่พาน้องมาเก็บอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ได้คือเก่าพี่น้องเอ้ยนะ มีแต่ยอดงามๆ ได้คือเก่า ได้คือเก่า อยู่ไกลเถียงไฮ่เถียงนาและป่าก็ดีพี่น้องเอ้ย แต่เก่านี่อยู่ไกลอยู่ เดี๋ยวนี้เขาเจ้ามาเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาเฮ็ดเถียงอยู่แถวใกล้ๆ นี่เนาะ แปนเบิดแหละพี่น้อง บ่มีป่ารกคือแต่เก่าแล้ว ป่าผักกูดก็มีแต่ป่าผักกูด บ่ได้เป็นตาย้านเด้พี่น้องเอ้ย แปนแปน
นี่ยอดงามๆ พี่น้อง ยอดงามๆ
ไป
อ้าว
ชื่นใจนะจ๊ะ เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมเอ้ย
อยู่ไส
โทรศัพท์ตกน้ำพี่น้องเอ้ย
เจซีอยู่ไส เจซีนะ
ถ่
ายเด้อเด้อ
ว่ามัน
ตาใครตามัน มันบ่ทันละเข้าไปได้ มันบ่ทันละเข้าไปได้ ได้ยินแต่เสียงขวากขวากขวาก
เด้อ มาเด้อ ว่าติ
โซ่เด้อแม่ ยอดอวบๆ นะ ตัวมันดึงออกที่ไปใช้ง่อง มันเกาะ ก็ตกน้ำต้มน้ำกัน มันเกาะมันหกเนาะ
ปื๊ด เจสี มากับคิ้วปังๆ อย่าตกสรุปเด้อ สวย ข้าเว้าให้หัวเนี่ยพอจะตกสรุป
ขาดอีกแล้วหัวมันนะ มดแดง โอ้ย กล้องตัวที่ชัดเจนก็บ่คักแล้ว ตกน้ำแล้ว กล้องตัวที่ชัดเจนก็ตกน้ำแล้วแม่ยายเอ้ย
เจ้าอย่าลงท่าเด็ดเด้อ
ภาษาไทยวันละคำ มันอึด ไม่ใช่มันอดทนนะ มันหายากค่ะ มันอึดนะยาย มันอึด หายาก เยอะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของคนกินผักกูด กูดกับไข่มดแดง โอ้ นึกว่าเจ้าไปทางไหน ดูจากเราอันการเก็บยอดเด็ด
ขึ้นเลย ขึ้นเลยค่ะ เห็นจักยอดก็คะ เห็นสามยอด โอ้ย
<laughs>
ขออภัย อาจจะเป็นภาพที่ไม่สุภาพสักเท่าไหร่
ทารุณกรรม สว ค่ะกะหลี แม่ยาย คนถ่ายกับ สว ทั้งอยากเหี่ยวออก เหี่ยวก็จะออกเพราะเหี่ยวเพิ่นว่า มือกล้องก็ดิ ผักกูดทั้งมดแดงบัด
แม่ยายกอกระโตกกกไม้พี่น้องเอ้ย หัวจนน้ำตาแตกน้ำตาแตน ป้าแอมก็ได้
พี่น้องเห็นบ่ เบิ่งมดแดง ญาติกินกับมดแดงพี่น้อง
ใช่ สู้เบิ่งดู <laughs> แม่นแหละ เห็นอยู่บ่เนาะ อุ้ย งามอีหลีของป้าศรีนะ อื้อหือ งามอีหลีอหลอ สะพอละมน ป้าศรีเฮาจังให้จะเบิ่งแขนเฮา มุ่นเบิด น่ะยอดนั่นอยู่เทิงผู้โอ้ยไม่ได้เอาเอาไม่ได้เลย ป้าสีว่าสิโซ่ขิวได้จังน้อยโซ่ขิวได้นี่ <laughs> จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ <laughs> จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ อุ้ยธรรมศาสตร์สวยงามอีหลีนี่ อ้าว <laughs> โอ้ย ใสลุยหอดใสเขาเพียงแอวละติ โอ้ย บ่ลงน้ำเด้ออัญญาน้ำมืนเลย เป็นอะไรพี่น้องเอ้ยเป็นอะไร แม่ยายแม่ป้าได้อยู่บ่มานอยู่บ่ จ้าจ้า จ้าจ้า สิไปได้บ่ละเท่านั้นละ จ้า จ้าเอายอดนี่ก่อนงามแท้ สวยมาก จะไปทางไหนคะ จ้า รอฟังเสียงเอิ้นหน่อยนะคะ ถ้านางตกขี้ตมนางจะเอิ้นนะคะ <laughs> ต้องขี้ตมแล้วเนาะ <laughs> อุ้ยสวยงามมากเลย สวยงามจริงๆเลย ข้ามมาได้แล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ข้ามมาได้ทั้งพูนพูนอะ เก่งมากเก่งมากแต่ว่าเหนื่อยมากเลยค่ะ วิซ่าตัวเบาอหลีเนาะ ตัวเบาๆมาบ่ได้ได้นี่ น้ำหนักมาตรฐานอยู่ โอ้ยนี่ งามงามงาม โอ้ยกะหุดจ้าค่ะแล้ว บ่ได้มือใดหมอก็บ่ได้ใหญ่ยักเถื่อ <laughs> บ่ได้อ้วนบ่ได้พี่นะหมูจักเถื่อ ทุกเวียกทุกงานเนาะ เฮ็ดได้แด้ เพื่อลูกเพื่อเต้านี่แหละหมอกันนะ อีหลีแล้วไปอยู่มองดูก็ดูแหละเนาะ คักอลีอันนี้คักอลีอันนี้งามงามงามพี่น้องงามงาม
พี่น้องกันนี่ล่ะ มาอยู่นำกันนี่ล่ะ มันแกงก็ดีอยู่หัวนาเฮาหัน จ้า ดอนหัวนาป่าหน่อไม้อันแถวนั้นกะหมอกะเข้านำกันกับเฮานี่ล่ะ หาเห็ดหาหอนนำกันอยู่แถวนั้น บ่ได้หนีไกลกันดอก อยู่แถวเดียวกันนี่แหละ คนมักหาคือกันมันก็ต้องไปมาอยู่นำกัน <laughs> ป๊าด พี่น้องบ้านนายอนะจ๊ะ จะเต็มกระตาแล้วนะคะ สิเต็มกระตาแล้วเด้อ เล่านั้น จะมาจักคนแม่ยาย เออ นั่งซาเล้งมานำกันนะ จ้า เดี๋ยวหนูสิไป ถ้าสิไปได้บ่ <laughs> โอ้ หลานไผบ่ ผู้น้อยๆ เห็นเพิ่นอยู่ทางนั้นอยู่ เพิ่นบ่ลงน้ำได้ เพิ่นย้าน <laughs> โอ้ จ้า ผู้ไปได้นะบ่ได้ได้สำลาว ผู้ไปบ่ได้ <laughs> ผู้ลาวไปบ่ได้นะ ลาวได้หลายกว่าเฮา ผู้ไปทั่วทีปทั่วแดน <laughs> ลาวหาเป็นเฮ้ย โอ้ย แต่เฮานี่มีแต่ใส่เสียงเนาะ ฮ้องหากันกวากกวากอยู่ แม่เฒ่ากอก็มิดใส่หม้อย เปิดเพลงฟังเวิบๆ อยู่ผู้เดียวลาว ตากล้องเฮาก็มิดซอยหม้อย โอ้ย ชื่อเป็นภาษาอังกฤษเนาะบัดนี้เนาะ อัน Family Love แอมจ้ะ แอม ครูแอมเจ้าฮู้จักอยู่บ่ยาย ถืกสกัดดาวรุ่งแล้ว ป้าสีตัวมาติดเกาะแล้วบ่ไปใสเลยนี่ เพิ่นละหาเอาผู้เดียวเพิ่นเฮ้ย สลาดขนาดเลยเฮ้ย เอาเฮามาขังไว้อยู่ในดอนอันนี้โลด ไปก็บ่ได้อีบาดนี้ เพิ่นละอยู่ทางเก็บเอาเพิ่น โอ้ย โอ้ย เขาเจ้าเก่งเฮ้ย ปะทะยายเอ้ย เขาเจ้าเก่งนะ แม่ยายเล่าลงน้ำได้เบิ่งดีกว่า บูบาบาไป แล้วฝ่าวว่าซั่น เมือแล้วบ่ โอ้
พ่ออะไรเต็มกระตาแล้วเนาะข้าเจ้าเนาะ ข้าเจ้ามาแต่เสาข้าเจ้ากะ บ่เห็นหุงปานใดดอก ยอดใหญ่ๆบ่
โอ้โหมาพยายามมา
เดี๋ยวสันอีกสักครู่อย่าว่าได้เฮาตกน้ำนะ เฮาสิดึงจะลงนะ <laughs> จ้าจ้าเดี๋ยวจะไป เดี๋ยวจะไป เดี๋ยวจะไปจ้า โอ้ยงามเป็นงาม พระเอกนะคะพระเอก พระเอกพระเอก โอ้ยมีแต่หยอนงามๆ คุณ เจ้า ทุ่มทุนสร้างอหลีเด้อค่ะ งามงาม จะกลับแล้วจ้าพี่น้องบัดนี้สิได้เมื่อแล้วบัดนี้ ไปเด้อเมื่อเด้อบัดนี้เด้อ ขึ้นมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ ทีมงาน <laughs> มา
ใส่พลังหลาย
โอ้ย สายของมือกล้องเขานะโอ้ นี่ของตากล้องนะคะพอกินข้าวของกันเหรอคะ ของภาษีคือสีงามกว่าหมูทั้งเบิดทั้งมวล ได้หลายกว่าหมูหอม
งามในขี้ไรในผลกันในใส่ของเจ้า น่ะของเพิ่นก็งามคือกันทะเล อันน่ะ
โอ้ยของผู้แอม
อันนี้ของข้าพเจ้าเองบู๊ย ของแม่ย่ายแห้งหลายพูนะ
พุ่นข้างลุ่มมีแต่ง่องของเพิ่นนะฮะนะ
คักแท้มีแต่งามๆ
นั่น
ตกกงไหมเมื่อกี้
<laughs> มาบ่ทันเขาเจ้าจักเถื่อเนาะ จ้าพี่น้องขึ้นมาแล้วเด้อบัดนี้
ขนมกัน
วันนี้ เว้าใหม่แกโตมากับผู้ใหม่ <laughs> บ่แม่นผู้เก่าเบิ่งเด้อค่ะ
ต้องคิ้ว
คิวเด้อค่ะคิว
คิวจะเต็มนะจ้า
เพิ่นไปเฮ็ดอันคิวมาใหม่เพิ่นเลยว่าขอเป็นผู้ใหม่บ่แม่นผู้เก่าเพิ่นว่าเนาะกับแม่ยายก่อคนสวย อยู่ไสเนาะมาไกลๆเด้อแม่ยายก่อคนสวยนี่ <laughs> เป็นอะไรคะสวยอีหลีได้แล้วสวยได้แม่ยายก่อนะ ไม่ต้องแปลกใจว่าป้าแอมสวยได้ใคร <laughs> สวยได้แน่ป้า <laughs> สวยได้แนวคุณป่านะคะ
พี่น้องเด้อบ่ได้ตั้งใจเด้อ
<laughs> ได้แนวคุณป่าเด้อสวยได้แนวคุณป่าเด้อ <laughs> คุณป่าสวยได้สวยน้ำเพิ่น อันนี้ก็ร้านสะใภ้เพิ่นงามคือกันไปเปลี่ยนหลังคามาเมื่อวานนี้ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ม่วนๆเฮๆฮาๆเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยโทรศัพท์ ไอ้ตกน้ำเครื่องหนึงนะพี่น้องเบิ่งเอาให้เบิ่งก่อน นี่แล้วจักสิหลอดบ่หลอดบาทนี้เหยียบตืมมุนอุยปุยพี่น้องเอ้ย ตกบ่พอ ตกบ่พอเหยียบตืมพี่น้องมุนคักซ้ำไหนพี่น้องค่ะเบิ่งในพุ่นน่ะ โอ้ย สำหรับคลิปนี้ป้าแอมก็ขอ ลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีและขอบคุณที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดไลค์กด <laughs> อย่าลืม subscribe นะอะไรนะ <laughs> กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะพี่น้องขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ หงอผักกูดงามๆคือเจ้าของเนาะ <laughs> งามเหมือนเจ้าของ คักอีหลีอันนี้ แกงสดๆเนาะแม่ยายเนาะ แม่ยายจกออกแล้ว ป๊าดงามอหลีสะพ่อทุ่มทุนตกขี้ตมปาบปาบอยู่ลางหนหองอยู่ผู้เดียว โมสิถ่ายอันรูปถ่ายคลิปกับบ่ได้ได้ของตัวเองลงไปอยู่กลางอันนั้นพูน
โอดแล้วปะ